Ballistic Chair หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มีพื้นฐานมาจากเก้าอี้ย้อนยุคที่เรียกว่า Safari Chair เป็นเก้าอี้แคมปิ้งแบบประกอบได้ ที่มีความปราณีตและความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับทำให้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานในทุกประเภทตั้งแต่ห้องนั่งเล่นไปจนถึงสนามกลางแจ้งครับ วัสดุเป็นโครงไม้เชอร์รี่ มีน้ำหนักเบา ใช้ผ้าไนลอนคอร์ดูราแข็งแรงและทนทาน ในสไตล์ของแบรนด์ Ballistics Industries Chair หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ออกแบบให้ถอดประกอบได้เพื่อการจัดเก็บและการเคลื่อนย้ายได้สะดวก คุณสามารถประกอบได้ด้วยตัวคุณเองโดยมีเอกสารมาให้ในชุด อุปกรณ์ในชุดประกอบไปด้วย โครงไม้ ผ้าส่วนต่างๆ และกระเป๋าจัดเก็บ ขั้นตอนการประกอบเริ่มจากประกอบโครงไม้ในส่วนด้านหลัง ความพิเศษของแชร์ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด คือการออกแบบโครงไม้ ที่ไม่ใช้ข้อต่อพลาสติกและโลหะ เนื่องจากวัสดุไม้สามารถซ่อมแซมได้ จึงใช้งานได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานกว่า ไม้เชอร์รี่มีความโดดเด่นด้วยสัมผัสที่เรียบลื่น สีที่สวยและเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อใช้ไปนานๆ จะมีความมันวาวทำให้เก้าอี้ดูมีมิติมากขึ้น ประกอบผ้าที่เป็นเบาะนั่ง โดยของโครงด้านล่างก่อน และของที่โครงด้านบน ร้อยเชือกที่ด้านล่างเก้าอี้ เพื่อยึดผ้าให้ตึงพร้อมใช้งาน ประกอบพนักพิง ประกอบที่รองแขน Chair หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มีหลายสีให้เลือก ในสไตล์ที่คุณชอบ สามารถเข้าชมสินค้าได้ที่ TANKstore สาขาเซ็นทรัลเวิลด์และสาขาเมกาบางนาครับ